ก่อนเคี่ยวกะทิกับพริกก่อน นี่ไง
อ่ะ
เผ็ดปะเนี่ย
ใส่ไป
พริกอ่ะ
มันปากไป
ปากเยอะไปแค่นี้พอละ เดี๋ยวเผ็ดไป
อีกหน่อย ช้อนธรรมดามีบ่เอา ใส่ไปให้มันอันนี้ก็ได้ หมูลงผัด
พริกใส่กะปิเหรอ
ใส่หรือยัง ใส่มันสักอย่าง ใส่ตัวนี้ นี่ก็เป็นผัดกะปิ กินกะปิใช่ปะ ช้อนควัดเลย ควัดลง
เป็นน้ำ
ช้อนควัดลงเลย
เป็นน้ำนี่ไง
เออ โอ้โห ก็ให้ถึงเอาเสื้อทับปีตักมา
น้ำหยดไหม เดี๋ยวทำเช็ดตัวก่อน
คั่วไปเลยหอมๆ นะ มีน้ำใส่เหรอ
ใช่ครับ เดี๋ยวก่อน น้ำมา ถามดู รอก่อน
แก๊สแฮงยัง เปิดไปสุดๆ สุดละ โอเค เดือดละ โอเค รอมันเดือด
เดี๋ยวเดือด น้ำเติมเอง แล้วเราชิมรส
มาเป็นหลายทอด ใส่ไปเลย ใส่เอาจนกอน่ะ ใส่เอาจนกอหม้อ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ปรุงรสก็จะจับพอดี มาเติมเป็นกำเป็นกำ หลายรอบ
ปิดฝาไว้ จืด
โอ้ กำลังเป็นกระเด้ง ฟังกระดัง เรียบร้อย ตัดนะ
ปิดมาใส่หน่อย ช้อนชา
พอ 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 ใส่ฟักเลย
น้ำลงละ
มันจะนักอะ ได้เดี๋ยวมันสุกปิ้นบ่ได้ หื้อน้ำแห้งปิ้นบ่ได้ ต้องหื้อน้ำมันท่วมนั้น
นี่
ได้แรงกันนะ
ฮะ
ได้นักกันนะ เอาจกมันจุ่มน้ำ จุ่มน้ำก่ะ
ฮะ
เอาเต็กให้มันจุ่มน้ำก่อนนะ
ไหน
วางหม้อขาว เอากำฝา ทัพพีกดไอ้เนี่ยให้มันจุ่มน้ำ
อ๋อ เหนื่อย
แต่พูดภาษาคนกั๋นบ่ฮู้เรื่อง อ่ะ ปิดฝา เออ สื่อกั๋น
จุ่มน้ำ อ้าว โอเค
โอเค เหมาะขนาดคน วางปังกระด้างกำ
เออ
มาแต่ปังกระด้างบ่ได้กิ๋นละ
แบบดีนะตั๋วน้ำ
เออ พอดีละ งามละ
ดูผักก่อน
สุกละ โอเคละ
โอเค
เช็คละ ผ่าน โรยโหระพา ถือว่าจบใช่ไหม ปิดไฟ
จบ ปิดไฟ
ปิดไฟ ตักเสิร์ฟ กินได้ ตักให้แม่ถ้วย ช้อนไหน ตักใส่ ตักให้แม่หนึ่งถ้วย
หมู
แม่มักจี๊นนัก ต้องเอาไปนั่นแม่ แม่กิ๋นกับผักกับแก๋งอะนะ โอเค